ลูกอื่นสว่างไปมั่งมืดไปมั่งแต่แสงมันเริ่มเยอะแล้ว หมุนตั้งกัน ทีละอันเลย
แมนนวลเราเลย เขา
เนี่ย ขายหลังห้อง
สวัสดีท้องฟ้ายามเช้านะครับ
ไม่ค่อยสวย
ได้ตื่นมาสูดอากาศบริสุทธิ์
ที่ศาลานี้บอกว่าที่ไอ้
มีปลามาดำผุดดำว่ายให้เราได้เห็นนะครับ มี
มันเลย
หมู่ก้อนเมฆ
หมอที่บอกรอปอ
แสง
เออ
จากดวงอาทิตย์
อาจจะฟัง
เหลืองอร่าม ภูเขาทอดยาว
เหลืองเลย
เห็น ไกลสุดลูกหูลูกตานะครับ
ก็ไป
จินตนาการกำลังพลุ่งพล่าน
คืนนี้อ่ะ
เสมือนร่างกายพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ วิถีชีวิตกับธรรมชาติ นานแล้วครับที่ไม่ได้มีโอกาสมาทำอะไรแบบนี้ แล้วก็คิดว่า ถูกที่ถูกเวลาฮะ เติมพลังเติมเชื้อไฟให้กับ ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้ธรรมชาตินี่แหละครับ ช่วยฟื้นฟู ชาวบ้านเริ่มที่จะ ออกทำมาหากินดำเนินชีวิต เสียงดังสนั่นดีทีเดียวครับ เสมอ ปรับแสงจ้าแล้วก็เห็นมุมมองแปลกๆที่อยู่ไกลๆของ วิถีชีวิตริมฝั่งแม่น้ำ สบายดีจริงๆครับ เอ่อ ที่เกาะยอนะครับ สงขลา เป็นโฮมสเตย์
ของกินเอามาเองนะ
ใครสนใจก็ลอง ชักชวนเพื่อนๆนะครับ หาเวลามาสักวันหนึ่ง นะครับ กำลังดีเลยทีเดียว นะฮะ ไม่แพงด้วยครับ อ๋อ เห็นแล้วลอกคลื่นแล้ว ยากที่จะบรรยาย ครับก็ เอามาแบ่งปันกันครับทุกๆคนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ